สวัสดีครับผมจาก SC Forlife วันนี้เราอยู่กับเกม ShadowverseWB Beyond อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราจะพูดถึง deck Swordcraft นั่นเองนะครับผม Swordcraft นี้ก็จะไม่ได้ aggro จ๋ามากๆนะครับ ยัง aggro นั่นแหละ แต่ว่าตัวของ Swordcraft ใน list นี้นะครับ ก็จะมีตัว cost ที่ค่อนข้างคุ้มค่าในการลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวฟังไปก็จะเข้าใจนะว่าประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นที่เบลริงเกอร์นะครับ ก็เป็นตัว unit ดีนะครับที่ใช้ปกป้อง unit level ต่ำของเราได้นะครับผม Ruby Greedy นะครับก็ลงมาเป็น cost 22 นะครับ ตี 22 แล้วก็ตัวของมันสลับมือได้นะครับเพื่อหาการ์ด late game นั่นเอง ตัวของฟิลดัวเนี่ยนะก็สามารถที่จะยิง unit ได้นะครับ เห็นไหมเริ่มใส่ unit ที่เอาไปเคลียร์ unit แล้ว เพราะว่าปัญหาของ Swordcraft นะครับ late game เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเคลียร์ unit ใหญ่ๆลำบากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะจึงใส่ซามูไรเข้ามานะครับ เพื่อมี Bane ใน late game แล้วก็มี rush ในต้นเกมหากต้องการนั่นเองนะครับผมลูมินอสนะครับก็ลงมาสเปรย์1-1นั่นเองนะฮะออกมาอย่างนี้ก็คือมีต้นเกมจะดีมาก เราจะมี2 unit ให้เขาเคลียร์นะครับผมอพอลโลช่วยในการเคลียร์นะครับเพราะว่าสิ่งที่ aggro เจอเนี่ยเวลาเรา aggro เจอ deck ที่สามารถ aggro คืนได้เนี่ยอย่างเช่น Dragon หรือว่าโฟโตคราฟเนี่ยเขาจะ aggro แข่งกับเรานะครับผม ตัว sniper นะครับตัวนี้ก็ดีลงมายิง 5 ไว้เคลียร์ต้นเกม late game ก็ยังเคลียร์ได้อยู่นะ5 damage เนี่ยแล้วก็ ambush ในตัว enchant 6นะครับผม Iron Cloud เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการ summon ออกมา 2 ตัวนั่นเองนะครับบวก 1-1 ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอกาสยากมากนะฮะซึ่งมันจะไปคู่กับตัวของ Iron Cloud Ward พอดีนะครับ ก็คือ summon 2 แล้วก็บวก 1-1 ให้ด้วยนะมาเป็น cost 3กับ 4 ต่อกันพอดี ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถเคลียร์ตัว follower ของเราได้ใน turn cost 3เขาก็จะโดน turn cost 4บวก 1-1 ตีหน้าโดยตรงไปนะครับผม ตัวของ Luminous Magus เนี่ยก็จะ summon Knight 2-2 ออกมา 3 ตัวแล้วมีวอร์ดด้วยนะครับผม ซึ่งมันเป็นการตั้งกำแพง ให้เขาต้องเคลียร์เราไม่งั้นเขาโดนแน่ๆนะครับ มันเป็นการ summon ward ออกมาเพียบเลยนะฮะอัลเบิร์ตเนี่ยก็สามารถมี Storm นะตีโดยตรงได้เลย แล้วก็ถ้าหากว่า enchant 9เนี่ยใส่ damage 3ใส่ follower ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวมันตีได้ 2 ครั้งต่อ turn นั่นเองอามิเลียเนี่ยก็จะจั่วการ์ด Swordcraft ออกมา 2 ใบ แล้วก็ฟื้น 3 นะครับผม EP นั่นเอง แล้วก็ถ้า Evo เนี่ยก็จะให้ barrier กับตัวอื่นที่เป็น Swordcraft นั่นเองนะครับผม ก็พวกตัวเลเวลต่ำๆนะครับสามารถจั่วขึ้นมาได้หมด รวมถึงสามารถจั่วอัลเบิร์ตได้ด้วยนะ แต่ถ้าหาไม่เจอนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันจีโน่นะครับก็ตีได้ 2 ครั้ง แล้วก็ตอนตีเนี่ยจะได้ barrier แล้วก็ตอนตีเนี่ยก็จะได้ summon Knight เช่นเดียวกันนะครับก็ไว้เคลียร์ตัวเก่งๆเห็นไหมขอ7ตี 7 มี rush นะครับผมแล้ว summon Knight ด้วยมี barrier ด้วยนะครับส่วนอามิเลียเนี่ยก็ลงมาปุ๊บจะ summon ตัว Knight 22 เต็มบอร์ดเลยนะครับ summon 4 ตัวเลย ทุกตัวมี rush ทุกตัวมีวอร์ดนะครับนี่ก็เป็นวิธีการเคลียร์ใน late game นั่นเอง แล้วก็ใน turn ที่แบบว่าคู่ต่อสู้ไม่ได้ ทำอะไรมาก เราก็จะสามารถตั้งกำแพงเพิ่มได้ด้วยนะครับผม โอเค ตัวของ deck นี้นะครับก็ไม่ได้ เป็น aggro จ๋าแบบมีอะไรใส่หมดตัวนะครับ โดยรวมมันก็ประมาณนั้นแหละ แต่เพียงแค่ว่าเราก็ต้องมี unit ที่ดีเอาไว้บ้างนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมรู้สึกว่า ตอน turn cost 2เราอาจจะว่างไม่ต้องลงอะไรก็ได้มั้ง แต่เก็บ 2-2 ไว้
Looking for a spark of inspiration.
อย่างนี้น่าลงละนะครับผม นี่น่าลงกว่านะครับผม
Here.
<laughs> จั่วได้น่าลงกว่า โอเค เขาก็น่าจะ trade 1-1 ไปนะครับผม ซึ่ง turn cost 3เนี่ยเรา ก็
I'm armed for a freaking circus.
น่าจะลงตัวของเวทนะครับ summon ออกมา 2 ตัวเลยนะฮะ ให้ฝ่ายตรงข้ามปวดหัวเล่น หรือเรามีโอกาสยิงเขาทิ้งได้ ยิงทิ้งก็ได้นะ จะได้ไม่มีการ trade นะครับผม ทิ้งละกัน โอเค เพราะว่า ถ้าหากเรา summon 2-2 มาเขาก็แค่แลกไป 1-1 นะครับ แลกไม่ 1-1 ด้วยนะ เพราะว่าตัว summon มามัน 2-2 กับ 1-1 ใช่ไหม เขาแลกฟรี 1 ตัวนะ เราน่าจะยิงทิ้งไปเลยง่ายกว่านะครับผม โอเค ใน turn cost 4ยังไม่มีอะไรมาก แต่ผมน่าจะต้องเก็บตัวของฟิเลียไว้นะครับผม เอาไว้เคลียร์ เอาไว้อีโวแล้วก็เคลียร์ 1 แล้วก็ 2 ตัวนั่นเองครับผม โอเค แบบนี้ผมต้องเก็บอันนี้ไว้ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ Iron Crown นะให้ใช้ได้ บวก 1-1 ไม่น่าคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง summon น่าจะต้อง summon มากกว่า 1-1 ผมได้อย่างมากก็ตีหน้าเข้าไปเพิ่มเป็น 4 damage ซึ่งไม่ได้ดีขนาดนั้น นะครับผม อันนี้ turn หน้าเขาอาจจะ evo ได้ตัวของ Engine เพิ่ม ครับ น่าจะแลกไปเลย ไม่เป็นไร Swordcraft นะครับ ผมนะ คิดว่ามันจะต้องเป็นการแลก unit ที่เราได้เปรียบเสมอ เสมอนะครับ เสมอเลย เพราะว่า เราไม่สามารถจะเสียเปรียบในเรื่องของจำนวน follower ได้นะครับผม ถ้าเราเสียเปรียบเรื่อง follower เมื่อไหร่ เราจะเป็นฝั่งพ่ายแพ้นะครับ ใน turn cost 5 ผมไม่มีอะไรทำผ่านเลยแล้วกันนะครับ ในการลงฟิลิปไปก็โดนยิงนะครับ ไม่สำคัญไม่คุ้มค่านะเก็บตัวของเมด Evo แล้วก็ Super Evo ไว้นะครับผม โอเค
I'm armed for a freaking circus.
ลงมาเป็น คนนี้
Trajectory.
เออร์จี้นะครับ
Calculate.
ก็ Evo เอา เค ส
Pleased to make your acquaintance.
เอาไว้ฮิวตัวเองด้วยนะครับผมก็ชัยชนะเราน่าจะช้าลงอีกนะครับผมไม่เป็นไร โอเค เราลงเอมิเลียนะครับ เพื่อหาตัวของอัลเบิร์ตเจอด้วยนะครับ เจออัลเบิร์ตนั่นเอง โอเคทีนี้เราต้องการเคลียร์2ตัวนี้นะครับจำเป็นต้องเคลียร์ ทุกอย่างเป็นเรื่องของ cost effective นั่นเองนะครับ แลกกันอย่างเท่าเทียมนะครับผม
See you tomorrow.
แต่ว่าเท่าเทียมของ Swordcraft ก็คือเท่าเทียมแบบเรามีตัวบนบอร์ดอะนึกออกไหมคือเราอยากมีตัวบนบอร์ดตลอดเวลา เป็นกำแพงให้เขาคอยเคลียร์เราตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่เขาเคลียร์เราไม่ได้ เขาโดนนะฮะประมาณนั้น โอเค เรามี 4-3 บนบอร์ดนะครับหมายถึงเลือดนะ ก็การผสมป้อมปืนมันอาจจะต้องยิงหลายรอบหน่อยนะครับผม อาจจะต้องมีอย่างอื่นมาช่วยเคลียร์หรือเปล่านะฮะ นั่นตัว Y
To you.
นะ ยิง 2 ผสมอีกทีหนึ่งตายนะฮะเอมิเลียตาย turn หน้า cost 7 ถ้าเขาไม่มีอะไรผมจะไม่ลงจีโน่นะครับ น่าจะลงเอมิเลียอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเขามีอะไรผมน่าจะลงจีโน่นี่แหละเอาไว้เคลียร์นะครับผม ซึ่งดูจากคอร์ส5เนี่ย เป็นไปได้สูง
A curious artificer dons their mask.
เนี่ยนั่น มาละมาละโอเค ซอมมอนนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวฮิวตัวเองไหม เพราะว่าเจอกับ Swordcraft ก็น่าจะฮิวตัวเองไว้ก่อนนะครับ ผม ฮะ เบต้าโอ้ยยิงโดยตรง
I must stay strong.
ไม่มีตัวให้ตีแล้วก็
This might hurt.
น่าจะ
Possibility.
โอ้ เป็นตัวเบต้าซะด้วยยิงไร point <laughs> ยิงโดยตรงซะด้วย โอเคงั้นจีโน่เลยครับ ไม่ต้องคิดเลย จีโน่ง่ายเลยครับ เคลียร์2ตัวนี้ตี
To the shores of victory!
ได้ไหนตีได้ไหนครับ
To the shores of victory!
โอเค ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่เราใช้เม็ด Evolve 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามเสียไปแล้ว2 Evolve นั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดี setup ทั้งหมดเนี่ย มันเวลาเล่น Knight เนี่ยสำหรับผมนะสำหรับ deck นี้นะ ไม่ใช่ Knight สำหรับเล่น Swordcraft deck นี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ cost effective ก็คือใช้
This burden is mine to bear.
cost แต่ละใบเนี่ยให้คุ้มค่านะครับ อย่างเช่นในสถานการณ์เนี่ยในหัวผมคิดรอละว่าถ้าหากว่าเขาเคลียร์หมดได้เนี่ย เขาจะต้องเจอกับตัวเอมิเลียซึ่งมีวอร์ดแล้วก็มีตัวของ Rush ทุกตัวนะครับผม
Not all is lost.
ในตัวของ Shadowverse เนี่ย มันสมควรจะคิดรอว่าใน curve หน้าก็คือ curve ก็คือตัว cost เนี่ย turn หน้าจะมี cost 8นะ เราจะเล่นอะไรได้นะครับผม ใน สถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าไม่น่าใช่เอมิเลียละ
I don't miss.
เพราะว่า เขาเริ่มใช้
Lend me your strength.
Super Evo นะครับผมเรียกออกมาเป็น cost ตัวใหญ่ๆแล้วครับผม แล้วเขาเหลือ Knight ไว้ให้ผมตัวหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมหรือตีแรกหรือจะแลกกันยังไง โอเค ปล่อยนะครับ ก็ความรู้สึกก็คือ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องลงจีโน่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าเอมิลีเนี่ยมันจะเคลียร์ได้แค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ถ้าเป็น จีโน่มันจะเคลียร์ได้2ตัวแล้วกำไรบวก1นะครับแล้วมันจะได้ Knight เพิ่มนะครับผม ก็น่าจะ ถ้าเอมิเลียเนี่ย เราตีแรกอวอร์ดแรก1 2 1ตัววอร์ดแรก1ตัวแล้วเราอีโวเอมิเลียตีแรกแต่เอมิเลียเลือดต่ำนะครับเลือดต่ำจะโดนป้อมปืนยิงได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราใช้จีโน่ยิงจีโน่ตี เราจะมี3 unit จีโน่เลือดเต็ม ได้นะจีโน่เลือดเต็มตีแรกไป แล้วเราก็ไม่ต้องเสียอีโวเหมือนกัน
Victory!
เป็นไง
To the shores of victory!
ครับผมเราไม่อยากโดน3 damage
You gotta be kidding me!
ง่าย โจทย์เดิมนะครับจีโน่แล้วก็สอง Knight ซึ่ง Knight เขาไม่น่าสนใจ โอ้โห เอาป้อมปืนที่2เลยเหรอ โอเค ก็คือเขาน่าจะยิงปุ๊บปั้มปุ๊บปั้มตายนะผสมสัก
Got claws.
3รอบ4รอบก็ตาย โอ้ มี trade ด้วย
You gotta be kidding me!
โอเค โอเค ก็น่าจะหมดบอร์ด ถ้างั้น turn หน้าก็จะเป็น turn เอมิเลีย เพราะว่า cost เขาหมดละ เราจะต้องเห็นการ ตั้งกำแพงแล้วเขาเอาป้อมปืนยิงแน่นอนนะครับ cost เขาเหลือ0ละเรียบร้อย โอเค นั้นก็เหมาะกับอเมเลียเลยครับ ตั้งได้เลยครับ
Through the heart of darkness.
อย่างที่บอกไปสำหรับผมนะครับ Swordcraft คือ deck ที่จะต้องใช้การ์ดทุกใบให้คุ้มค่า cost ของมันที่สุดนะครับ
Change doesn't scare me anymore.
โอเค ด้วยจำนวนการ์ดเท่า นี้ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถเคลียร์ได้ด้วยป้อมปืนนะ
Only ransom I take is
ไม่น่าจะพอนะครับ เพราะอเมเลียเลือด6เลยนะ จะยิงอเมเลียอย่างเดียวก็ต้อง3ฮิตแล้วนะ ทีนี้เขาจะต้องเสียตัว Super Evolve อีกที โอ้โห เอ้ย เหลืออเมเลีย อเมเลียบวก1อัลเบิร์ตเป็น4ซูเปอร์เป็น7 เอ้ย ตายดิ <laughs> โดน
Don't.
นี่ 20 damage turn เดียวอะ
I won't give up.
โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เกม1มาครับ มาเกมนี้เจอ Runecraft Runecraft นะครับผม คนที่2ได้เลย
With rain comes death.
Runecraft นี่ก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือการเคลียร์บอร์ดเนาะ เราก็จำเป็นต้องที่จะรวดเร็วนิดนึงนะครับผม
Or well done.
การเจออัลเบิร์ตมือแรกนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ รวดเร็วนะครับผม เพราะว่าเฮียแกมี Storm นะครับผม ตีก็3แล้วนะครับ super evo หน่อยก็6นะครับผม แต่ว่า late game ถึงจะตีได้2ครั้งนะ แรกๆก็ลงเลยครับ เพราะว่า cost มือเราเนี่ย curve ส่วนใหญ่เป็น2เนาะ1ไม่มีเลย ก็ไอตัวเม็ด PP Extra จากการเล่นคนที่2เนี่ย ถ้าใช้ลงได้ใน turn แรกใช้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอ cost ของเราเนี่ยไหลเข้าสู่ช่วงที่สามารถ Evo ได้เนี่ย ตัว Extra PP ของเราเนี่ย มันก็จะเริ่มไล่กลับมาพอดีนะครับผม ไม่เป็นไรนะ ก็เรียกได้ว่าลงให้คุ้ม curve ของมันละกันนะครับผม ตอน cost 1 1เนี่ย cost 1เราไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ใช้ PP เพื่อลง cost 2เลยก็ไม่แปลก ยิง1ตัวโอเค
I demand a rematch!
ถ้างั้นเราโอ unit เพิ่มนะครับ
Here!
อะไรดีกว่า Knight 1ตัว Knight 3ตัวยังไงครับ
This homework's too hard.
ตัว อีก 2โอเค ได้ตีฟรี3 damage นะครับ ทีนี้ ผมลงอะไรดีเนี่ย ผมคิดว่าต้องลงกันแหละแต่ลงอพอลโลแล้วกันถ้างั้นอพอลโลแล้วกันครับอพอลโล เพราะว่าอพอลโลมันมีหน้าท่าที่น่าสนใจอยู่คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวอะไรที่สามารถ trade แลกเราได้ใช่ไหมแต่แล้ว trade แบบ Knight trade อะไรที่แบบเสียเลือด1ไปแล้วเลือดเหลือแค่1เงี้ยอพอลโลอีโวยิง1 all board แล้วก็ตีโดยตรงได้เงี้ยถือว่าดีนะอุ้ยเอาเบิร์ดไปที่2อ้าวทางนั้นเกมสั้นเลยดิ เกมสั้นเลยดิทางนั้นนะ
Take the high road, wind up dead.
ผมตีแรกอีโว ถ้าอีโวอพอลโลยิง1เอา Knight แรก1แต่ถ้าผมตีแรกโดยตรงตอนนี้ผมจะได้1 2 3 4 4บวก2 6 damage โดยตรง6 damage เหลือ10เหลือ10แล้วเอาเบิร์ดแทง2รอบโอ้ยโอเคผมได้เลย
Fear for breakfast.
<laughs> ผมตีแรกดีกว่า
Better next
เลือดเหลือ10เอาเบิร์ดอีโวครั้งที่1ตี5เหลือ5เขาต้อง spend PP ในการเคลียร์บอร์ดตอนนี้นะครับผมเพราะว่าบนบอร์ดนี้ก็ตายนะครับบนบอร์ดนี้ก็ตายเหมือนกัน ต้องระวัง อ้อยังไม่ตายนี่บนบอร์ดนี่คือ8 damage สูงสุด
Special assignment today.
แต่ไม่เป็นไรเขาเคลียร์ได้อยู่แล้วเขาต้องเคลียร์บ้างแหละ เขาต้องเคลียร์บ้างแหละเขาคงไม่เหลือไว้แหละนะครับ
This next one's for extra credit.
3 ตีแรกเข้าใจได้
Demand a rematch!
อีก3คอร์ส เอาไปจั่วอ่ะฮะได้ครับ โอเคถ้างั้นไม่ต้องสงสัยครับอัลเบิร์ตครับ เพราะเรามี2อัลเบิร์ตเราไม่ต้องกักเอาไว้ตอน enchant 9นะถ้าอย่างเงี้ย จริงๆแนะนำให้กักอัลเบิร์ตไว้ enchant 9แผนของเราก็คือเหลาเลือดให้เหลือ12แล้วเรียกอัลเบิร์ตตอน enchant 9 super evo ตี66โดยตรงนะครับ อันนั้นคือมาตรฐานเลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือเรา ไปตีตรงตีแรกโอเค
Forget to
เพราะว่า turn หน้าเราก็จะมีอีกหนึ่งอัลเบิร์ตเอาไว้สำหรับตีโดยตรงอยู่ดีนะครับผมแล้วเขาต้องเคลียร์อัลเบิร์ตนี้ด้วย6 PP ของเขาต้องเคลียร์อัลเบิร์ตตัวนี้ด้วยไม่งั้นตายนะครับผม แล้วก็ถ้าหากเขาฮิว ใช่ เพราะว่า Runecraft มีการ heal ตัวเองได้4 damage นะครับ
Ready, Freya? Right behind you, Anne.
ไม่ heal และสภาพนี้นะครับผม โอเค จะบอกว่าถ้า heal เราจะมีอมิเลีย
Defeat is not an option.
เขาเลือกที่จะเคลียร์ท่าไหนเอ่ยอุ้ยตีแรกวอร์ด
This the end?
โอเค ไม่มีวอร์ดอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
Not all is lost.
เราก็เอาอัลเบิร์ตตีไปตรงนี้เลยอัลเบิร์ต
Rage Tempest!
Super Evo ครับ
Roar Thunder!
Pluie de paix.
โอ้เป็นเกมสั้นนะนี้ เรียกว่าได้ดี เกม perfect ครับผม
The hour of keep up!
ปังเรียบร้อย
All burnt out.
โอเค จากที่อาจจะมีใครสังเกตบ้างนะครับ ก็คือทั้ง2เกมที่เล่นเนี่ย ตัวของ rank นะครับของผมไม่ได้ เท่าเทียมกับฝ่ายตรงข้ามมาก สาเหตุคือมันเป็น deck ที่ผมเอาไว้เล่นในห้อง park เนี่ยสาเหตุก็คือไม่ได้เอาไปลง rank เพราะผมความรู้สึกว่าตัว deck Swordcraft เนี่ยมันเป็น deck ค่อนข้างจะ high roll เราคาดหวังว่าต้นเกมเราจะมีการ์ดตาม curve เราคาดหวังว่า late game เราจะมีการ์ดที่เหมาะกับสถานการณ์ เราคิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเคลียร์ได้อะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะ high roll ครับผม ถ้าเทียบกับ deck อื่นๆที่เอาไว้ลง rank นะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผม ถาม ถ้าถามผมนะ ผมคิดว่า Swordcraft เนี่ย น่าจะอยู่ใน tier แบบ tier B อะไรเงี้ย ก็คือโอเค มี potential สามารถที่จะฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ในขณะที่เขาเผลอหรือไม่มีอะไรตอบโจทย์เราพอดีเนี่ยเขาตายแบบตายเลยนะ แต่ว่าถ้าถามว่าเหมาะสำหรับการลง rank รับมือได้ทุกสถานการณ์ไหม คิดว่าไม่ครับ คิดว่าไม่ แต่ว่าตัว deck ก็ค่อนข้างสนุกแล้วก็รวดเร็วมากนะครับในการเล่นนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ